สวัสดีครับผม ช่างแป๊ะสามพรานนะครับผม นี่วันนี้จัดงานแจ่มๆมาให้ชมนะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยาวนานมากนะฮะ <laughs> งานนี้ของพี่กรณ์ดนัยนะครับผม เป็นงานสั่งทำเนาะ ทรงยกยิงนะครับประดู่ทั้งลำ พิเศษก็พี่แกติดศูนย์นะครับผม เพิ่มเข้ามาเสริมหล่อเข้ามาอีกนะฮะ ติดศูนย์เลงหน้าหลังนะครับ เป็นเปิดข้างเนาะ ติด roller ปีก roller สี่สิบห้า นะครับ รางประดู่สวยๆเลยฮะ จัดให้ไม้แก่ๆ แห้งๆเลยนะฮะ แดงเป็ด ลำนี้ไม่ได้แกะโลโก้ช่างแป๊ะนะฮะ แต่ว่าก็ยังแกะเป็นรูปใบมุงใบไม้ให้อยู่นะครับผม นี่ไง จับขวาครับผม เดี๋ยววันวันจันทร์ก็น่าจะส่งไปได้แล้วนะครับผม ผมทำสีรายวันแล้วนะครับ เพิ่งจะมีเวลาประกอบให้เนาะ รูปทรงก็ประมาณนี้ครับ ยกยิงเนาะ นี่ท้ายปิดไอ้ไม้สายทอนให้สวยๆเลยฮะ ปั๊บหางปลานะครับ ครับ เกียร์เข้าเหลี่ยมเข้ามุม ก็สวยไปอีกแบบนะฮะ รางนี่ผมทำเป็นแบบเหลี่ยมๆนะฮะ ทำแบบคล้ายๆรางล่องเชือกเลยนะฮะ โอเคครับผม สนใจผลงานก็ลองทักมาถามกันได้นะครับ รอได้ผมก็ทำให้ได้นะฮะ <laughs> อาจจะค่อนข้างจะนานไปนิดหนึ่งนะฮะ โอ้ช่างไม่ค่อยมีเวลา ตอนนี้ก็ไปทำงานประจำอยู่นะฮะ ก็ใช้เวลาแบ่งเวลามาทำเอาเนาะ ยังไงก็ขาดไม่ได้ฮะ ชอบนะครับผม ไม้ก็พอมีนะครับผมไม้ ไม้มงคลต่างๆ หรือไม้ประดู่ไม้ ก็ตามสั่งนะครับผม ถ้าสั่งก็หาพอหาให้ได้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลามาก เดี๋ยวจะทำกำคอไม้มะลิออกมาให้ชมกันเนาะ เผื่อใครสนใจ โอเค ตามนี้เลยครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า อะไรไหม ไม่ค่อยได้พูดเบอร์โทรตัวเองนะ แทบจะลืมแล้วเนาะ <laughs> สวัสดีครับ